ต่ออีกหน่อยครับ สู้ๆ ไม่มีตัวเลยนะ หมายสุดท้ายแล้วครับ ถ้าไม่นี้ไม่ได้ก็กลับบ้านนะครับผม แห้ว หมายสวยนะเนี่ยแต่เห็นได้สวยอย่างเงี้ยบอกเลยว่าโคตรเขี้ยวเลย เมื่อกี้เห็นขยับอยู่ตรงนี้นะ ตีไปไม่เอานะ กัดตับตับเลยกัดไม่โดน ไม่น่ารีบวัดเลย กัดกัดอ๋อมีตัวขยับอยู่ ออกกักนอกเลย นี่ออกมา กัดใจด้วย อืมอืม หลุดแล้วนะหลุดไหม พุ่งออกมากัดเลยนะ ไม่หลุดนะ ใสสวยครับ โอ้ มันก็จะเหี่ยวซะแล้วนะ โอ้ ได้จนทำจนทำทำสำเร็จจนได้นะครับผม น้ำยาน้ำยากะทิปลาช่อนนะเต็มปากเลยครับ เดี๋ยวไป ตรงนี้ก็ได้อะ ใสสวยอยู่ครับ พอได้นะ โอ้ยรอดเหี่ยวนะครับผม คือ ตั้งแต่ออกมานะไม่มีตัวขยับไม่มีตัวอะไรเลยนะครับผม สามสี่หมาย หมายนี้หมายที่ห้านะครับ แต่ว่าผมจะไม่เอาลงหมดนะ แต่ผมจะอาจจะขอตัดเป็น มาหมายนี้เลยนะครับผม เพราะว่า มันเนี่ย เป็นชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ โอ้แต้มแรก อาจจะเป็นแต้มสุดท้ายของวันนี้นะ สุดยอดมากครับก็เป็นเหยื่อผมนะครับผม ตัวนี้นะ เต็มปากครับ โอ้กว่าจะได้นะครับผม ทำสำเร็จครับ ผมถ่ายอยู่ไหม โอเคครับ นี่นะฮะ แต้มแรกมาแล้ว พอได้แล้วครับผมน้ำยาขนมจีนนะ ผมเห็นมันขยับอยู่ทางนี้นะตอนแรกอะ ขยับอยู่ทางนี้ ตอนที่ผมเดินลงมานะผมก็ตีย้ำย้ำย้ำพอเหยื่อตกตรงนั้นมันกัดตุ๊บไม่โดนนะผมวัดเบ้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ตีย้ำไปพุ่งออกมากัดจากตรงนี้นะแต่คงไม่ใช่ตัวนู้นนะครับผมคนละตัวกัน โอเคครับก็มืดแล้วนะฮะก็ได้เวลากลับบ้านนะครับผมแต่คลิปยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปนี้ผมจะมี เอ่อท้ายคลิปนะจะมีทำอาหารนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเจอกัน ในช่วงเข้าครัวกับน้าเอ็กซ์นะครับผมไปทำน้ำยาขนมจีนนะครับผม กับวัตถุดิบปลาช่อนนะครับผมก็วันนี้ก็ทำภารกิจสำเร็จนะฮะ ก็ไปเดี๋ยวไปรับชมกันต่อเลยนะครับผมไปครับ
Check, check it out. Check, check, check it out.